สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันแล้วครับ กับขนมครกศศิมา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บผัก มีผักหยังแหน่ไปเบิ่งกันเลยครับ พุ่น โบ้ยผัก ผักธรรมชาติปลอดสารพิษ ไอ้ภาษาพื้นบ้านเพิ่นเอิ้นผักไผ่ใหญ่ครับ นี่งามงามเก็บไปผัดก็แซ่บเด้นี่ กินดิบ จิ้มน้ำพริกก็แซ่บ ผัดก็แซ่บ ของมักเลยเด้นี่ของโปรด ผมมักมัก ผมก็เลยเอามาปล่อยไว้หลายปีแล้วครับ มันก็พอได้กินมาเรื่อยๆทุกปีแล้วมันบ่ดับ ทน เนี่ยปลูกจั่งใดก็งามนี่ มีผักบุ้งพร้อม ผักบุ้งก็งามงามพุ่นน่ะ คุณแม่บ้านกำลังเก็บอยู่พุ่น ผักบุ้งยอดมันเลื้อยลงไปในน้ำงามงามเดี๋ยวสิพาพี่น้องเก็บผักบุ้งไปผัดมื้อนี้อยู่หน้านี่ครับ มันสิเป็นไร่นี่มันสิเป็นบวกๆหนองๆจักหน่อย ผักบุ้งงามงามที่หมู่เพิ่นเก็บใส่กระซ้าไว้อุ้ยเบิ่งยอดผักบุ้งแหน่เห็นไหมยอดผักบุ้งยอดผักพายงามงามผัดก็แซ่บผักบุ้งมื้อนี้ผักบุ้งแดงผักบุ้งทงบ้านเฮาผักบุ้งแดงสรรพคุณทางยาเพิ่นก็คือ ถ้าผู้ใดเป็นโรคริดสีดวงตาผมเคยอ่านเห็นในหนังสือใครเป็นโรคริดสีดวงตาเพิ่นให้ผักบุ้งแดงนะครับโอ้ยตกน้ำคุณยอดมันเลื้อยลงไปในน้ำใครเป็นโรคริดสีดวงตาเพิ่นให้เอาผักบุ้งแดงไปต้มใส่กันกับหอมแดงผมเข้าใจว่าสิเป็นหอมแดงประเภทหอมแดงหมู่เพิ่นเข้าหม้อยานะครับบ่แม่นหอมแดงที่เขาปลูกใส่ใส่ในครัวดอกผมคิดว่าเป็นหอมแดงหมู่นั้นล่ะผมอ่านเห็นในหนังสือบ่ผมบ่เห็นรูปเพิ่นว่าต้มผักบุ้งแดงกับหอมแดงใส่กันเอาหม้อดินต้มต้มให้มันอายมีอายร้อนๆแล้วก็มื่นตาใส่อายมันบ้านเราเอิ้นห่มห่มตาเพิ่นว่าได้ผลดีนักแลเพิ่นว่าแต่ว่าผัดนี่ก็สุดยอดแล้วเดะนี่ผมว่าเอาไปผัดยอดงามงามมันอยู่นำกันกับผักไผ่นั่นปะไผ่ผักไผ่ก็งามคักผักปลอดสารกินแบบสำบายใจนี่เพิ่นเก็บกำลังเก็บมาอีกอยู่แม่บ้านเพิ่นกำลังเก็บอยู่มื้อนี้บ่ได้ไปขายขนมครับมื้อนี้มานามาเอาหุ่นบักขามมาเอาหญ้าออกให้บักขามมาเบิ่งบักแตงนำมานามื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปตลาดมื้ออื่นพู้นล่ะครับจั่งสิได้ไป แดดก็แดดแดด รูปออกมาภาพออกมาก็จักสิ จั่งใด เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้กำลังใจผมแหน่เด้อครับเด้อขอแรงใจนำเพื่อนๆพี่น้องสุผู้สุคน เพิ่นเพิ่นได้ผักล่ะสิกลับบ้านได้บัดนี้ เอาไปผัดกินแลง มื้อนี้เอาเท่านี้ซะก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ